ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่รายการ The Comedy Legend ตลกในตำนาน
เอาละครับคุณผู้ชมครับทุกมุมนะฮะ ทุกอนูที่คุณเคยได้ยินเรื่องราวที่คุณเคยขำความฮาครับเราจะนำกลับมาให้ครับคุณผู้ชมได้ชมกันได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากดาราตลกอาวุโสท่านหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ของตลกนะฮะปรบมือต้อนรับกับอาจารย์เด๋าดอกสะเดอ
เด๋อดอกสะเดา
สิบนิ้วประนมละครับผมวันพาท่านที่ได้มาละผมจะขอว่า
ปะทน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 ปะปะปะทนทนทน
หากเอ่ยชื่อสมใจสุขใจผู้ชมอาจจะไม่คุ้นชื่อนี้แต่หากเอ่ยถึงเด๋อดอกสะเดาเชื่อได้ว่าทุกคนต้องรู้จักเขาแน่นอนเพราะเขาคืออีกหนึ่งตำนานของตลกไทยที่เริ่มต้นเข้าวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สั่งสมประสบการณ์จากวงดนตรีพื้นบ้านจนกระทั่งตั้งคณะตลกได้นั่นก็คือคณะเด่นเดอเทพซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในยุคนั้น ด้วยเอกลักษณ์เด่นเฉพาะตัวอย่างไฝหนึ่งเม็ดที่กลางหน้าผากรวมทั้งความสามารถพิเศษรอบด้านทำให้อาเด๋อปรากฏตัวทั้งบนจอแก้วและจอเงินมานานกว่า สี่สิบ ปี นับว่าเป็นศิลปินตลกชื่อดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักเขา แล้ววันนี้ The Comedy Legend จะขอพาทุกท่านไปพบกับตำนานที่ยังมีลมหายใจเด๋อดอกสะเดา
อาจารย์ครับสวัสดีครับ ตัวจริง
ครับอาจารย์เด๋อ
เสียงจริงอาจารย์ไม่ต้องให้เกียรติพวกผมหรอกโหต้องคุกเข่าคุยกันเลยยืนคุยกันก็ได้
ไม่เล่นดีกว่า
ไก่น้อยด้วย
เออท่านผู้ชมเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะเลยบอกว่าอาจารย์ดูก็มาไปแล้วอาทิตย์ก่อนแล้วอาจารย์เด๋อแล้วทำไมไม่เอามาบ้าง
แจ้ครับประวัติครับ
เส้นทางเป็นยังไงครับ
เส้นทางมันก็ลาดยังมาต่อยมันก็วิ่งดีมันก็ง่าย
ไม่ใช่นะเด๋อไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ย
พวดพลาดเข้าไปทำไม
เฮ้ยนี่เส้นทางก่อนที่น้าเด๋อเนี่ยจะมาเป็นตลกเนี่ยความมีอันเป็นไปไหม
เมียมาแล้ว
มีความเป็นมาไหม
มีความเป็นมาเป็นไปไหม
ตอนนั้นผมเรียนหนังสืออยู่
ที่ไหนครับ
จิตใจชอบ
โรงเรียน
วัดเบญจมาบพิตรจบม หก แล้วก็ออกมาเล่นตลกเลยคือชอบไง
ไม่ได้ไปต่อเลย
ไม่ต่อเลยหนีแม่ไปเล่นไงไปอยู่วงดนตรีพื้นบ้านก่อนยืนก็โฆษณากฐินกระเถินอะไรประกาศให้เขามาทำบุญทำบุญกัน
ชอบพูด
แล้วก็พูดพูดมาตาไปเอาแม่กูนี่หว่านะ
เขามาดูด้วย
เพราะไม่ไปสอบ ยืนมือไขว้หลังเดินมาเลยรู้แล้วถ้าแม่กูไขว้หลังนี่ต้องมีไม้
มีของมีของ
กระโดดลงเวทีหายไปเจ็ดวัน
ไปอยู่ไหน
หายไปไหนครับผม
ก็ไปตามวงนี่แหละ
เดินสายเลย
อ่ะแม่ก็เลยบอกให้น้องไปตามบอกมึงจะรักดียังไงเอาทางด้านไหนก็เอาให้ดีทั้งทั้งทางหนึ่ง
ครับครับ
เราคิดเออเราชอบทางนี้
แล้วจริงๆแล้วอาจารย์ชื่อเด๋อป่ะ
สมัยก่อนผมชื่อสมใจสุขใจเป็นไงชื่อผมเพราะไหม
สมใจสุขใจ
แล้วก็เป็นตลกใหม่ๆก็ใช้ชื่อกลิ่นดอกพิกุล
เด๋อไม่ใช่ชื่อจริงอะเด็
โอ้ยสมัยก่อนตลกเขาก็หา nickname กันมาตอนนั้นเล่นกับเด่นดอกประดู่ปั๊บพี่เทพแกออก
ครับ
ไปตามจมจิมที่ปากซอยบุปผาสวรรค์ไม่เจอเจอไอ้ดูกับไอ้ดีเนี่ยแล้วก็
รวมทีม
มารวมทีมแล้วก็ไปให้ผู้ใหญ่เขาทางไทยรัฐตั้งชื่อดูดีแล้วผมเด๋อเด๋อดอกสะเดานี่พยงมุกดาตั้งให้
อ๋อเหรอฮะ
นามสกุลดอกสะเดา ชื่อเด๋อนี่ผมตั้งเองเปิดเวทีครั้งแรก
ครับผม
กับตลกปั๊บตลกก็จะออกมายืนกันเงี้ยแต่ละคนก็แนะนำ
สมมติผมก่อนเลยสวัสดีครับผมชื่อนุ้ยนะครับบ้านเกิดอยู่ที่ชัยนาทย้ายจากชัยนาทไปอยู่เมืองนนท์ใกล้บ้านพี่หนอมนวลอนันต์เมียก็ชื่อน้อยอยู่ที่ซอยสนิทติดติดกับบ้านพี่นิน
อย่างนี้อย่างนี้
นอหนู
อ่าแล้วอีกคนนึงก็ว่าไป
คุณต่อเต่า
ผมชื่อตั๊กครับขึ้นต้นตาลตกต้นตาลต่อตำตั๊กเจ็บตุ๊บตุ๊บ
แค่หน้าคนสมัยก่อนคนหัวเราะขี้แตก
ถ้าสมัยก่อนใช่ไหมคอควาย
คอควายครับ
และต้องไม่หยาบด้วยนะ
รับรองไม่หยาบแน่นอนเลยครับ ขี่ควายเดินข้ามโขงควายคดโค้งเข้าเขตหนองคายแวะเที่ยวงานกฐินคนคึกคักเลยควาย
โอ้ย
สุภาพสุภาพสุภาพ
ไม่หยาบ
อันนี้สุภาพมาก
คุณคุณแจ๊ค
ก่อนเพราะว่าหนักๆไว้ให้น้องตัวท้าย
เออดีก็หนักน้อง
ผมไม่ชื่อบอลน้องผมชื่อศิลป์
คุณชื่ออะไร
ศิลป์
ศิลป์เกิดวันเสาร์เดือนสี่ปีมะเสงรับราชการชีสี่พระจอธรรมชาติ
โอ้ยของพี่เต่าเขา
ดูจอจานแก้ได้
จอจาน
เอาละจอจาน
เอาเถอะครับเฟซบุ๊ก
แจ๊ดนี่นะ
ผมชื่อแจ๊ดบ้านอยู่หนองจอกมีเพื่อนชื่อจอร์ดอยู่แถวหมู่เจ็ดก็ชอบพายเรือแจวพายเรือแจวเนี่ยไปกินขนมจีนร้านเจ๊จูกินไปเจ็ดจับ
เป็นไง
จุก
แล้วไง
จบ
ได้ดูได้อยู่
อย่างนี้ได้ได้ผมเนี่ยขำกันตายเลยล่ะ
ทีนี้ขำหนักหัวหน้าคณะ
ดอเด็ก
ผมชื่อเด๋อนามสกุลดอกสะเดามีอาชีพขายกระดานอยู่ที่วัดดาวดึงส์ขายกระดานได้เจ็ดเดือนผอมเหลือแต่กระดูกก็แต่กระดานก็เลยไปอยู่กับเด่นดอกประดู่ตั้งตลกได้ปีสี่เดือนก็เลยมาตั้งคณะใหม่เด๋อดูดีดอนแดงแต่ตอนนี้ดอนดวงดีกับดีดอกมาดันเดทก็เหลือไอ้ค่อมเท่านั้นที่จะตามไป
ยังยังคอควายไม่มี
อ่ะทีนี้ไปหาไอ้ดำดอกดินเพื่อจะมาเล่นตลกแทนดีกับดอนผมก็เดินดุยดุยดุยไปที่ท่าดินแดงไปเจอไอ้ดำยืนดึงดาวอยู่ที่หน้าไอ้หมอบลูกเดือยใกล้ๆกับข้าวเหนียวถั่วดำอ้าวผมตะโกนเรียกไอ้ดำไอ้ดำหันมามองผมอ้าวไอ้ไอ้ดำเมาดาวที่มันดึงนี่ ผมก็เข้าไปตบดาวลงไปเลยนี่หม้อลูกเดือยน้ำกำลังเดือดเดือดกระเด็นใส่ไอ้ดำไอ้ดำชักกระเดวกระเดวกระเดว เราก็ดูโอ้โหมันต้องเกิดคดีแน่เพอเอิญสีดามาเห็น
สีดา
กลัวจะเกิดคดีก็ดึงไปที่พักโรงแรมห้าดาว พอตกดึกๆเราก็ดูพิจารณาเออสีดามก็สวยดี
แล้วเราทำไง
จัดไปสามดอกเรื่องเรื่องเลย happy ending
โอ้ยดอเด็กล้วน
ทีนี้ผมจะร้องมโนราก็ทำดนตรีเองกองกองทัดตีเป็นไหม
กองทัด
พัดกันคนละที่พัดกันคนละที่
พัดกันคนละที่พัดกันคนละที่
เสียงโมงงมึงมังกูมังมึงมังกูมัง
มึงมังกูมังมึงมังกูมัง
พัดกันคนละที่
ปีปีรูเดียวแต่แต่รูเดียวแต่แต่
ปี
อาคม ก็ปีไง
รูเดียวแท้แท้รูเดียวแท้แท้รูเดียวแท้แท้
เออเออเออแล้วฉาบฉาบแซ่บแย่ แซ่บแย่
แซ่บแย่
เออ
แซ่บแย่
เออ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 
ผมขอเป็นเปียโน
อะไรเนี่ยไอ้นี่เขาเอา
ที่เขามีดิมีอะไรบ้างถามอาจารย์อีก
ชิงอะ
มีอะไรบ้างครับผม
เจ็บจริง เจ็บจริง
โอเคเจ็บจริง
ถ้าเบิ้ลด้วยนะเจ็บจริงจริง
ได้เจ็บจริงจริง
ไหนลอง
เจ็บจริงจริง
พัดกันคนละที่
โอเค พัดกันคนละที่พัดกันคนละที่
แสบแย่
แสบแย่ของพี่ พี่แสบแย่ชาม ไม่ใช่
ว่าออออน้องเอ๋ย
พัดกันคนละที่พัดกันคนละที่
มึงมังกูมังมึงมังกูมัง
รูเดียวแท้แท้รูเดียวแท้แท้
แสบแย่ แสบแย่
เจ็บจริงจริงเจ็บจริงจริง
พัดกันคนละที่พัดกันคนละที่
มึงมังกูมังมึงมังกูมัง
รูเดียวแท้แท้รูเดียวแท้แท้
แสบแย่แสบแย่
เจ็บจริงจริงเจ็บจริงจริง
พัดกันคนละที่พัดกันคนละที่
มึงมังกูมังมึงมังกูมัง
แสบแย่
แสบแย่
ได้
เข้าแถวเลยนะเข้าแถวเลยนะ
ได้ปู
ตักเข้ามาตักเข้ามา
ได้ปูให้พวกมึงเล่นกูถูกใจ
เดี๋ยวพวกผมต้องทำอะไรอ่ะ
เอ้าผมลองเอาทำปะทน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 ไหนลองได้ปะ
ทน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 ปะปะปะทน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 แบบนี้ป่ะทนทนทน
เอออย่างเงี้ยนะ
ได้
สิบนิ้วพนมกับกรมวันตาท่านที่ได้มาผมจะขอว่า
ปะทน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 ปะปะปะทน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 
มึงยังไงเนี่ย ไหนป้าดิ
ป้าโทษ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 
โทษโทษ
ว่าโทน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 
ก็ไม่ใช่ว่ะมึงคอยดูให้หน่อย
ได้ได้
ปะโทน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 สิบนิ้วพนมกราบผมวันตาท่านที่ได้มาผมจากข้อวา
ปะโทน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 ปะปะปะโทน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 
มึงจะเล่นมึงจะเล่นเสียงทำไมเนี่ย
เฮ้ยผมไม่รู้เรื่อง
สิบนิ้วพนมกราบผมวันตาท่านที่ได้มาผมจากข้อวาย
พี่ตึ้งเนี่ย
เอ้าทำไมไม่มาพร้อมกันล่ะ
มาพร้อมกันจะรู้แหลมปัจจุบันนี้อาจารย์ก็ยังมี
อ๋อปัจจุบัน
มีมีคณะอยู่บ้างคณะทำบ้าง
คณะผมตั้งแต่สายันตายแล้วผมก็ไม่ได้ตั้งคณะแต่ก็ใครเรียกก็ไป
แต่ก็ยังมีคนอยากดูอาจารย์เด๋อแต่ไม่เป็นไรครับสายันไม่อยู่แล้วเรามีสายันตัวใหม่ครับ
เฮ้ยจริงเปล่า
เล่นได้เหรอ
สายันนี่เหมือนมากครับเด็กคนนี้ครับมีแป้งไหมมีแป้งไหม นี่อ่ะเอามา สายัน
หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สอง
นับหนึ่งนับหนึ่งถึงสิบเลยนับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสามสี่
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไอ้อ่างเถิดเทิง อะไรของมึงเนี่ยมึงสับสนแล้ว
ทำมาไหนไม่ได้กูว่าเอาที่กูถนัดไปก่อนแหละ
อ่ะอาจารย์เด๋อฝากนะครับกับ
ธุรกิจตอนนี้ทำธุรกิจอะไรฮะ
ไอ้ก็เตี๋ยวดูดี
ไม่มีเหรอ ดูไหนวะ
ไม่ใช่ของเขา
ก็ไม่มีเด๋อเลยจะร้านก๋วยเตี๋ยวกันได้ไง
ใช่ใช่
แกทำลูกชิ้น
มันส่งเสริมหรือมัน
ลูกชิ้นลูกชิ้นปูเด๋อ
ลูกชิ้นหมูปูเด๋อ
แต่อาจารย์ไม่ได้ทำลูกชิ้นอย่างเดียว มีน้ำมันด้วยอุดหนุนกันหน่อยนะฮะน้ำมันเหลืองใช่ไหม
น้ำมันเหลือง
ตาอะไรครับ
กระต่ายขี่เสือ
แล้วก็มีตาอะไรอีก
ตากระต่ายเก้าตัว
ได้สูตรมาจากไหน
เอาได้สูตรมาจากจันทร์
ไม่ไม่ไม่สูตรที่ใส่เนี่ย ไม่ผมจะไม่ซื้อมากใส่สวย
ปูน่ะเพื่อนพ่อมึง
ไม่ก็อยากรู้อยากรู้เฉย
ของที่นี่อะไร
อ๋อสวยดีฮะ
เจอที่ไหนอุดหนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นหมูปูเด๋อ
เอาลูกชิ้นเนี่ยมาจิ้มกับน้ำมันเหลืองได้ไหม
เอานี่นะลูกชิ้นทอดให้ดีนะ
ทอดให้ดี
น้ำเหลืองเหยาะเหยาะเหยาะ
มันเหลืองเหยาะ
แล้วส่งไปฝรั่งเศสให้พ่อมึง
สบายใจแล้วสบายใจมีความสุข
เอาวันนี้อาจารย์ฮะให้อาจารย์ได้ฝากกับคุณผู้ชมได้หายคิดถึงหน่อย
ทุกวันนี้คนจะว่า วัดส้มจริงเลยเขายังจำได้
นั่นแหละฉี
เอาเดี๋ยวไม่ได้พูดเหรอ
นั่นแหละฉี
เอาเหรอ คนละคนคนละคนเอาเดี๋ยวโทษโทษโทษ
วันนี้เราต้องกราบขอบคุณอาจารย์เด๋อ ดอกสะเดาครับบุคคลที่สร้างพื้นที่คาเฟ่ให้พวกเราทำมาหากินจนถึงทุกวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เด๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้อาจารย์ให้พรพวกเราด้วย
เออพวก
ให้พรอาจารย์อันนี้จริงจริงอันนี้จริง
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะขอให้ดังๆรวยๆทุกคนเลยนะ
เฮงเฮงเฮง
รวยทุกคนรวยทุกคน
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เด๋อ ดอกสะเดานะครับและอย่าลืมครับคุณผู้ชมครับอยากเจอตลกไทยคนไหน ส่งมาเลยครับแล้วเราจะพามาให้คุณได้ชมในบริษัทฮาของเรานะครับผมและครั้งหน้าจะเป็นใครคุณยาวมาไหมอาทิตย์หน้าคุณยาว
ดูกัน
ต้องรอดู รอไหมรอดูไหม
ไม่ล้างคิวไว้ท้ายๆหน่อยล่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกันให้